คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนําเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำํำนวณและการค่าคะแนาตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช่อย่างรู้ล่งหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการทนานที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ช่องหวยเด็ด101สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยลาพัฒนาประจำวันจันทร์ที่17พฤศจิกายน2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่9นะครับชุดเจาะครับวันนี้จัดไป030509353959พี่พี่ผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่องสามารถสมัครมาชิกรายเดือนกับทางช่องได้เลยนะครับช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ